เอาละครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าปุ่มในเกม LFS นะครับหลายๆที่หลายๆคนสงสัย ว่าตั้งยังไงทำยังไงนะครับ ขั้นแรกหลังจากเราลงเกมเสร็จแล้ว ปลดล็อกนู่นนี่นั่น ลงโหมดอะไรเรียบร้อย นะครับ ให้เราที่ Option เลย แล้วก็เลือกที่ Control นะครับ ปรับเป็นคีย์บอร์ดนะครับ No Help นะครับนี่เดิมๆจะเป็นเมาส์ ปรับเป็นคีย์บอร์ด นี่เป็นค่าไอ้พวงมาลัยต่างๆครับ แล้วแต่ใครจะปรับก็ปรับเลย นี่เป็นความไว หรือช้านะครับ มาดูช่องแรกครับ อันนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็ให้เราคลิกซ้ายเข้าไป จะตั้งปุ่มอะไรก็ตั้งไปเลย ตามใจท่านนะ นี่เป็นเลี้ยวขวา นี่เป็นปุ่มกดให้พวงมาลัยหมุนเร็วขึ้น นี่ให้หมุนช้าลง นี่เป็นเดินหน้า เบรก อันนี้เป็นเกียร์นะครับ เป็นเพิ่มเกียร์ขึ้นไป นี่เป็น change เกียร์ลงมา นี่เป็นคลัตช์ นี่เป็น handbrake หรือเบรกมือนะครับ นี่เป็น มุมมองหันไปทางซ้าย นี่หันมาทางขวา มาดูอันที่สองก็เป็น อันนี้เป็น มุมมองหันไปด้านหลัง นี้เป็นแต่ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไร อันนี้เป็น reset รถในกรณีที่คว่ำหรือชนอะไรต่างๆ นี้จะเป็นในโหมดของรถที่เป็น circuit นะครับ มันจะเป็นล็อกความเร็วก่อนออกจาก pit หลังจากออกแล้วก็กดปุ่มที่ท่านตั้งไว้ มันก็จะปลดล็อกขับไป เรื่อยๆ อันนี้ผมไม่รู้นะสองอันนี้ อันนี้เป็นซูมเข้านะครับ เป็นมุมกล้องซูมเข้าไป นี่เป็นซูมออก นี่ก็ตั้งค่าเรียบร้อย มีอะไรกัน การ นี่แล้วกัน ลงโหมดเสียงนะ ลงแล้วแต่หาไม่เจอว่าอยู่ไหน หลังจากเราเข้ามาเกมปุ๊บ เข้ามาที่เกมนะ ให้กด Shift A นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มา ให้กดโหลด มันก็จะมีเสียงที่เราได้ลงไว้ใน Data Engine นะครับ ก็คลิกไปแล้วก็กดโอเค มันก็จะเปลี่ยนเสียงให้เราโดยอัตโนมัติ อย่างนี้นะครับ แค่นี้เอง นะไม่มีอะไรมาก นะครับ แล้วก็ ผมลองให้ดู พวงมาลัยนะ ที่ผมปรับตามนี้นะพวงมาลัยนะ ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้นะครับ สมมุติเป็น stage fast กับ stage slow นะ ผมตั้งเป็นลูกศรนี่นะ ลูกศรขึ้นผมกดนะ กดค้าง แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็จะหมุนเร็วขึ้น ถ้ากดให้มัน slow มันก็จะหมุนช้าอย่างนี้นะ ค่อยๆหมุนอย่างนี้ หรือถ้าใครถนัดใช้เมาส์ก็ไปที่ให้กดเป็นตั้งเมาส์แล้วกัน ก็ตั้งความไวพวงมาลัยเอาเอง มันก็จะเป็นเมาส์อย่างนี้ นะ เป็นเมาส์อย่างนี้ ครับ โอเค แค่นี้แล้วกัน ถ้ามีอะไรให้เพิ่มเติมก็บอกมาแล้วกันเนาะ ทุกคนรู้จากเฟซผมอยู่แล้ว นะ ไปละ